แม้ว่าเราเพิ่งรู้จักกับ Audi A5 ในเวอร์ชันสันดาปกับ A6 ในเวอร์ชัน EV สำหรับตัวถังซีดานไปไม่นาน ล่าสุดเวอร์ชัน SUV ก็ได้เปิดตัว Audi Q5 หรือ Q5 มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แม้ว่าดีไซน์ภายนอกจะมาเป็นแบบ Big Minor Change ก็จริง แต่จริงๆแล้วคันนี้คือ Full Model Change ทั้งคัน ซึ่งแน่นอนว่างานออกแบบนั้นจะต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเริ่มจากไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบ Matrix LED ปรับไฟ Daytime Running Light ได้ตามใจชอบว่าดีไซน์จะเป็นแบบไหน ซึ่งจะมีให้เลือกทั้ง 8 แบบ ตัวกระจังหน้ากับช่องดักลมด้านล่างจะมาเป็นแบบลายตาข่ายที่ดูสปอร์ตขึ้น พร้อมกับช่องซ้ายขวาที่จะมีขนาดใหญ่โต และจะมีการเสริมสีเงินตามระเบียบ ส่วนฝากระโปรงหน้าก็จะมีการตัดขอบให้ดูเฉียบคมมากขึ้น แม้ด้านข้างจะมีแนวกระจกคล้ายเดิม แต่เส้นสายที่เหลือจะเปลี่ยนหมด ตั้งแต่ตัวโป่งล้อ เส้นสายข้างประตู และบริเวณมือจับนั้นจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ซึ่งตัวมือจับเองนั้นจะย้ายขึ้นไปข้างบนตามระเบียบ เพื่อให้ดูกลมกล่อมและลงตัวมากขึ้น นอกจากนี้กระจกมองข้างจะมีการปรับกรอบให้มันดูเหลี่ยมขึ้น และเสาประตูนั้นก็จะมีโลโก้ชื่อรุ่นตามระเบียบ เพราะถ้าไม่มีถือว่าผิดกฎ Audi สำหรับด้านหลังก็จะมีการทำกันชนหลังให้ดูบึกบึนและสปอร์ตไปในตัว เสริมด้วยท่อไอเสียทรงเหลี่ยมแบบคู่ และยังไม่พอไฟท้ายก็จะมาเป็นแบบ OLED ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้น ยังแสดงสถานะระบบ Car2X ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถกับรถอีกด้วย และมีสปอยเลอร์หลังกับเสาอากาศแบบครีบปลาตามสูตร เรียกได้เลยว่างานดีไซน์นั้นจะมาเป็นแบบเอกลักษณ์ของ Audi ยุคใหม่ของแท้เลย ตามกฎของ Audi นั้น ถ้ามีตระกูล Q กับตระกูล A เมื่อไหร่ ต้องมีตระกูล S ตามมา ซึ่งรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า SQ5 โดยจะมาพร้อมกับกระจังหน้าและกันชนหน้าที่ดุดันขึ้น กรอบซ้ายขวานั้นก็จะมาเป็นแบบสีเข้ม เช่นเดียวกับโลโก้ Audi แบบ 2 มิติ ขณะที่ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกันชนที่ดูสปอร์ตขึ้น ถ้อยเสียนั้นก็จะมาเป็นแบบทรงรี ส่วนไฟท้าย OLED นั้นก็จะมาเป็นแบบกรอบเข้มขึ้น และยังไม่พอชายล่างก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วสีดำอีกต่างหาก เรียกได้เลยว่าอัปเกรดครั้งนี้ได้ความสปอร์ตเพิ่มขึ้นอีกประมาณหนึ่งสำหรับลายล้ออลอยนั้นจะมีถึง 15 ลายเลยทีเดียว เริ่มจากขนาด 18 นิ้ว ที่จะมีทั้งแบบ 5 ก้านคู่ที่ดูเรียบง่าย กับ 10 ก้านที่ดูลงตัว หรือจะมาเป็นแบบใบพัดก็มีเหมือนกัน แถมยังมีเวอร์ชัน 19 นิ้วที่จะดูเฉียบคมกว่า และยังไม่พอล้อ 19 เองก็จะมีทั้งแบบ 5 ก้านคู่ ที่จะมีทั้งสีเงิน หรือจะเป็นแบบปัดเงาก็มีเหมือนกันสำหรับล้อ 20 นิ้วก็จะมาทั้งแบบ 10 ก้านแบบช่องเว้นช่อง หรือจะมาเป็นแบบ 5 ก้านที่สารภาพว่าแอบคล้ายกับ CHR ล็อตแรกๆในบ้านเราเหมือนกันสำหรับเวอร์ชัน SQ5 หรือ SQ5 ก็จะมาพร้อมกับลายก้านสลับสีที่ดูเข้มขรึมกับแบบ 5 ก้านสามเหลี่ยม ที่จะมีทั้งสีดำล้วน หรือจะเป็นสีเงิน ปิดท้ายด้วยล้อ 21 นิ้วสำหรับ SQ5 แน่นอนว่าจะมาพร้อมกับ 5 ก้านคู่ หรือจะเป็น 5 ก้านทรงเรียบ และยังไม่พอจะมีแบบสามเหลี่ยมที่จะมีรายละเอียดที่เยอะขึ้น ซึ่งจะมีทั้งสีเงินหรือสีทองแดง ถือว่ามีให้เลือกกันแบบเยอะไปหมดของแท้กันเลย แน่นอนว่าขนาดตัวรถจะมีความยาว 4,717 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,625 มิลลิเมตร ถึง 1,662 มิลลิเมตร ขณะที่ฐานล้อจะยาว 2,835 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมพบว่าตัวรถจะยาวขึ้น 35 มิลลิเมตร กว้างขึ้นอีก 7 มิลลิเมตร ฐานล้อยาวขึ้นอีก 16 มิลลิเมตร แต่ความสูงเท่าเดิม สีตัวรถนั้นก็จะมีสีเก่าเจ้าประจำอย่างสีขาว Arcona White หรือขาว Metallic Glacier White ส่วนสีดำยังคงเป็น Mythos Black ส่วนสีเงินก็จะมาเป็นแบบ Solid Silver เช่นเคย แต่สีเทานั้นก็จะมีทั้งเข้มในชื่อ Daytona Grey และเข้มกว่าในชื่อ Tambora Grey ส่วนสีน้ำเงินก็จะมาเป็นแบบโทนอ่อนในชื่อ Ultra Blue และสีเข้ม Navarra Blue ขณะที่สีเขียวนั้นก็จะมาเป็นแบบเขียวทหารในชื่อ District Green สีแดง Grenadine Red ที่จะดูเข้ม และสีทองที่ Audi ภาคภูมิใจในชื่อ Khaki Gold เรียกได้เลยว่าแต่ละโทนสีนั้นก็จะมี character แตกต่างกันไปเช่นเคย พอเข้ามาที่ภายในจะเห็นว่าแดชบอร์ดนั้นจะดีไซน์ไม่เหมือนกับ Audi A5 ซะทีเดียว เพราะว่าไฟ Ambient Light ก็จะอยู่บริเวณด้านบน และทำแดชบอร์ดให้มันดูมี layer เพื่อให้ดูแปลกตากว่ารุ่นซีดานมากขึ้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วดีไซน์แบบนี้มันก็ดูอบอุ่นดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นสายมันก็จะดูต่อเนื่องกัน เหมือนกับมีอะไรมาโอบรับเป็นอย่างดี แน่นอนว่าวัสดุบุนุ่มนั้นก็จะอยู่เต็มพื้นที่ไปหมด พร้อมกับลายตะเข็บ ซึ่งแน่นอนว่าแดชบอร์ดนั้นก็ต้องเป็นสีดำตามระเบียบ แต่โทนล่างจะเป็นสีอะไรนั้นขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีทางเลือกแบบไหน ซึ่งณเวลานี้เขายังไม่มี config มานะครับว่าทั้งหมดมีกี่สี โอเค เราจะมาเล่าทีละส่วนกันดีกว่า เริ่มจากฝั่งผู้โดยสารที่จะมาพร้อมกับจอขนาด 10.9 นิ้ว สามารถควบคุมระบบต่างๆได้ และที่สำคัญคนขับจะไม่เห็น เพราะว่าหน้าจอนั้นออกแบบสำหรับฝั่งผู้โดยสารเท่านั้น ส่วนฝั่งคนขับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าก็จะมีการออกแบบแดชบอร์ดให้โค้งรับกับฝั่งคนขับเป็นอย่างดี เริ่มกันที่จอกลางขนาด 14.5 นิ้ว ที่จะอัปเกรดระบบ MMI ใหม่ทั้งหมด หรือก็คือเป็นแบบเดียวกับ Audi A5 หรือ A5 นั่นแหละ ที่แน่ๆ ก็จะมีทั้งระบบนำทาง Navigator รองรับการโหลดแอปผ่านระบบของ Infotainment เจ้านี้ และที่สำคัญ Apple CarPlay กับ Android Auto จะมาเป็นแบบไร้สายอีกด้วย ส่วนระบบสั่งงานด้วยเสียงไม่ต้องห่วงครับ ก็จะมีระบบ Audi Assistant ที่จะรองรับ ChatGPT ทำให้ข้อมูลนั้นละเอียดยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามระบบเสียงนั้นก็จะมาพร้อมกับลำโพงของ Sonos หรือจะมาเป็นแบบ Bang & Olufsen ถึง 16 ตัว เรียกว่าแม้จะน้อยกว่า A5 ถึง 4 ตัว แต่เนื่องจากเป็นรถ Crossover จึงไม่ใช่เรื่องซีเรียสแต่อย่างใด ทั้งนี้ถ้าเกิดใครอยากชาร์จโทรศัพท์ก็จะมีทั้งแบบเสียบสายผ่าน USB Type C หรือจะเป็นแบบไร้สายที่จะมีกำลังไฟค่อนข้างสูงเลยแหละ นอกจากนี้ตัวจอนั้นก็จะมาเป็นแบบ Curved Display แบบเดียวกับ BMW ที่จะรับกับมาตรวัดขนาด 11.9 นิ้วแบบจอสี หรือทาง Audi เรียกว่า Virtual Cockpit พร้อมกับ Head Up Display ที่จะรองรับการแสดงผล AR อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจะมีประโยชน์กับแผนที่ เวลานำทางปุ๊บ สังเกตว่าแผนที่ไปทางไหน พอเลี้ยวตามปุ๊บ จะมีโอกาสหลงน้อยกว่าแน่นอน ส่วนพวงมาลัยนั้นก็จะมาเป็นแบบ Audi ยุคใหม่ 3 ก้าน และมีโลโก้แบบ 2 มิติ ซึ่งตัวปุ่มนั้นจะเน้นควบคุมง่ายเป็นหลัก และยังมาเป็นแบบทรงหกเหลี่ยมอีกด้วย แม้ว่าอาจจะไม่ดูหกเหลี่ยมจ๋าเหมือนกับ Zeekr X ก็ตาม ขณะที่คอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า ที่จะรวมเซตกับเบรกมือไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนไฟฉุกเฉิน ปุ่ม Start และปุ่มควบคุมอะไรต่างๆ ก็จะอยู่บริเวณใกล้กับที่ชาร์จนั่นเอง และมาพร้อมกับที่วางแก้ว และกล่องเก็บของขนาดใหญ่อีกด้วย นอกจากนี้แผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีสวิตช์เต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเป็นสวิตช์ควบคุมไฟหน้า central lock ล็อกกันเด็กเปิดประตู กระจกมองข้าง และ memory เบาะก็จะอยู่ส่วนบน ซึ่งก็จะทำแผงมาอย่างลงตัว นอกจากนี้ตัวมือจับประตูนั้นก็จะมาเป็นแบบธรรมดา ที่จะมีดีไซน์แอบโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะ ขณะที่ด้านบนก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ แผงบังแดดแบบมีไฟ และไฟอ่านแผนที่ที่จะมีปุ่มควบคุมเยอะมาก โดยเฉพาะปุ่ม SOS นั้นที่รถยุคใหม่ยังไงก็ต้องมีสำหรับเบาะนั่งคู่หน้า แน่นอนว่าก็จะทำเป็นแบบกึ่ง bucket seat ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นอกจากนี้ฝั่งคนขับกับผู้โดยสารจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ และมีระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นมาให้ครบ โดยวัสดุหุ้มเบาะนั้นก็จะมีทั้งผ้าแบบรักโลกหรือที่เรียกกันว่า Cascade หรือจะเป็นแบบ Sport Dinamica ส่วนเบาะหนังนั้นก็จะมีให้เลือกเหมือนเดิม แต่สำหรับรุ่น SQ5 ตัวเบาะนั้นก็จะดูสปอร์ตกว่าปกติ และก็จะทำเป็นแบบลายข้าวหลามตัดในบางเฉดอีกด้วย และเนื่องจากเป็นรถ SUV ดังนั้นเบาะหลังจึงสามารถพับได้ในอัตราส่วน 60-40 และเมื่อพับแล้วพื้นที่ก็จะให้จัดเต็มถึง 1,473 ลิตรกันเลยทีเดียว ส่วนที่พักแขนเบาะหลังก็จะมีตะข่ายสำหรับเก็บหนังสือ รวมไปถึงช่องแอร์ด้านหลัง และช่องชาร์จไฟแบบ Type C เรียกได้เลยว่าครบครันตามสไตล์รถประเภทนี้จริงๆส่วนระบบความปลอดภัยแน่นอนว่าก็จะเหมือนกับ A5 เลยก็คือ ถ้าเกิดอยากได้แบบฟรีๆ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมกับกล้องมองหลัง Cruise Control ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ และระบบเตือนคนขับเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้า แต่ถ้าเกิดใครเงินถึงก็จะมีระบบช่วยขับขี่โดยใช้แผนที่และการจราจรในย่านนั้นๆเป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่าแผนที่ยุโรปจะรองรับสิ่งนี้ รวมถึงป้ายจราจรที่จะสามารถขับตามนั้นได้อีกด้วย อย่างเช่นว่าเจอป้ายจราจรจำกัดความเร็วเท่าไหร่ รถก็จะล็อกความเร็วให้เท่านั้น มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ หักเลี้ยวสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินด้านหน้าที่ฉลาดกว่าเดิม ก็คือว่าเวลาเลี้ยวไปข้างหน้าแล้วเจอรถกีดขวางปุ๊บ รถก็จะหยุดเอง ก็ถือว่าฟังก์ชันนั้นล้ำหน้าตามมาตรฐาน Audi เขาละสำหรับขุมพลังมีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน เริ่มจากเครื่องเบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร TFSI พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่จะมีกำลังเครื่องยนต์ 204 แรงม้า แรงบิด 340 นิวตันเมตร พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าลูกเล็กถึง 24 แรงม้า แต่แรงบิดสูงมากครับ 230 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 จังหวะ DCT มีให้เลือกทั้งขับหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เครื่องแรงกว่านั้น ก็จะมีเครื่องเบนซิน 3.0 ลิตร V6 พร้อมระบบ Mild Hybrid เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ากำลังจะอยู่ที่ 367 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตันเมตร ซึ่งจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าความแรงเท่ากัน และระบบเกียร์อัตโนมัติก็จะมาเป็นแบบคลัตช์คู่ 7 จังหวะเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าก็จะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดใครเป็นสายดีเซล ก็จะมาพร้อมกับเครื่องดีเซล 2.0 ลิตร TDI ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าจะเท่ากันกับ 2 เครื่องยนต์ก่อนหน้า ส่วนเครื่องยนต์หลักนั้นก็จะอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดอัพเป็น 400 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 จังหวะ และจะมีเฉพาะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นใครอยากได้เครื่องยนต์ PHEV แล้วก็โปรดรอกันต่อไปครับ แน่นอนว่า Audi A5 ทุกรุ่นจะมีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ พร้อมกับโช้คอัพแบบ FSD หรือ Frequency Selective Damping ที่จะทำให้เกาะถนนยิ่งขึ้น และยังไม่พอในรุ่น SQ5 จะมีการปรับจูนให้มาเป็นแบบสปอร์ตอีกด้วย พร้อมทั้งพวงมาลัยที่จะมีการปรับให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ส่วนโหมดการขับขี่นั้นมาพร้อมกับ Eco Normal และ Sport ตามเดิมสำหรับราคาจำหน่ายนั้น ถ้าเป็นรุ่นขับหน้าจะเริ่มต้นที่ 1,980,000 บาท ส่วนรุ่นขับสี่ Quattro นั้นแบ่งเป็นเครื่องเบนซินที่จะเริ่มที่ 269,000 บาท และเครื่องดีเซลจะอยู่ที่ 2,162,000 บาท แต่ถ้าเป็น SQ5 ราคาก็จะพุ่งเป็น 3,139,000 บาท ถ้าเกิดอยากได้ออปชั่นแบบไหนก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม และราคานั้นก็จะขึ้นตามระเบียบ ซึ่งแน่นอนว่าตัวรถนั้นจะประกอบในโรงงานที่เม็กซิโก แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นั้นสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปก็จริง แต่กว่าจะรับรถก็ต้องรอถึงปี 2025 ซึ่งจะเริ่มที่ประเทศเยอรมนีก่อน และประเทศอื่นๆ ก็จะตามมาในภายหลัง ส่วนเมืองไทยจับตาได้เลยว่าปีหน้าอาจจะเอาเข้ามาขายแน่นอน แต่จะมีข้าวของอะไรและราคาอยู่ที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวจะมาลุ้นกันในภายหลังครับ